สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาทำคลิปวิดีโอออนไลน์ในหน่วยหนูน้อยน่ารักนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ด้วยกัน2ข้อ ข้อที่1คือ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้มารยาทในการรับประทานอาหารที่ถูกต้อง 2 เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะ เด็กๆต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะ เราจะใช้สบู่ล้างมือนะคะแล้วเราก็จะมาถูตามขั้นตอนการล้างมือนะคะ ถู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 ไปจนเกิดฟองนะคะ ถูให้สะอาด แล้วก็มาล้างน้ำเปล่านะคะ ให้ฟองออกให้หมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ ผ้าเช็ดมือนะคะ เราจะเช็ดให้แห้งเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถรับประทานอาหารได้แล้วนะคะ
ขั้นตอนที่2นะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีช้อน แล้วก็มีส้อม แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะ เมื่อเด็กๆจะรับประทานอาหารเด็กๆต้องใช้ช้อนนะคะ ไม่เอามือนะคะ ในการทานอาหาร เด็กๆอย่าลืมนะคะ
ข้อที่3นะคะ ระหว่างที่เรารับประทานอาหาร เราจะไม่พูดคุยกันนะคะ แบบนี้แบบครูป็อบกับครูจูนตอนนี้คือไม่น่ารักเลยนะคะ การพูดคุยตอนรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องรับประทานอาหารให้เรียบร้อยทานอาหาร แล้วตอนทานอาหารก็ไม่ส่งเสียงดังนะคะ
ในขั้นตอนต่อไปนะคะ การทานอาหารหกเลอะเทอะแบบนี้นะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ การทานอาหารข้อที่4นะคะ การทานอาหารที่ถูกต้องก็คือการตักข้าวให้พอดีคำนะคะ ไม่กินหกเลอะเทอะนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำจานนะคะ ไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว